สวัสดีครับ ผมสุริเกียรติกันทชโรจน์นะครับ หรือเรียกกันสั้นๆดีกว่านะครับว่า Moshikub นะครับสำหรับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลงใหลในธุรกิจ mlm นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าธุรกิจ mlm นี้ลงทุนน้อยผลตอบแทนสูงนะครับ ผมได้ทำ mlm ไปแล้วหลายตัวนะครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย ทั้งที่ผมก็ทำตาม upline บอกทุกอย่างนะครับ เช่น list รายชื่อขึ้นมานะครับก็โทรหารายชื่อเหล่านั้น หรือว่าจะเป็นการ spam mail นะครับ ซึ่งผมคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ work นะครับจนกระทั่งผมได้ไปหาข้อมูล ผมคิดว่าน่าจะมีวิธีที่ work กว่า จนกระทั่งผมเจอระบบหนึ่งก็คือระบบ Attracktion marketing ระบบนี้ทำให้ผมไม่ต้องมานั่ง list รายชื่อ ทำให้ผมไม่ต้องมานั่ง spam mail อีกต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ความลับของระบบ Attracktion marketing นี้กรอกข้อมูลเพื่อศึกษาฟรีกันที่ช่องด้านล่างนี้เลยครับ ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ ครับผม แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ที่อีเมลนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ